Hey what's up ตอนนี้คุณอยู่กับผม แบรีจีปาถะ ช่องที่จะนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนโลก ใบนี้ คลิปนี้ เราจะมาไขข้อสงสัยกันว่า จริงหรือไม่ คนที่เป็นทาสแมว มักจะ คิดอยู่เสมอว่า แมวเป็นสัตว์ที่เอาใจยากที่สุด เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยครับ ว่าแมว เป็นสัตว์ที่ไม่ชอบให้เราอุ้ม จริงหรือไม่ ขอตอบตรงนี้เลยว่า ไม่จริง เพราะ สัตว์ทุกชนิดมันจะต้องมีการฝึกฝน ซึ่งตอนนั้นแบรีจำได้ว่าตอนเด็กๆ แบรีเคยเลี้ยงแมวและฝึก ให้มัน ให้เราได้อุ้มมันได้ ปกติเวลาเราให้อาหารแมว เราจะวางไว้บนพื้น แล้วมันก็เดินมากิน แต่วิธีการฝึกฝึกของแบรีก็คือว่า แบรีเอาอาหารไปวางไว้ ต่างระดับ เช่นวางไว้บนโต๊ะ เวลาเราจะให้อาหารมัน เราก็จะมาอุ้มมันขึ้นไปวางบนโต๊ะ ทุกครั้งที่เราจะอุ้มมัน มันก็รู้ทันทีว่ามันจะได้กินอาหาร เราพยายามทำอย่างนี้จนเกิดความเคยชิน หลังจากนั้น เราก็ใช้ระยะเวลาระยะห่างในการอุ้มให้นานขึ้น เช่นอุ้มมันมาวางไว้บนบ่า วิธีนี้ มันก็จะมองขึ้นไปบนเพดาน พยายามหาเพดานที่มีจิ้งจก แมวจะมองจิ้งจก แล้วมันก็จะอยู่บนบ่าเรา ทำให้เราอุ้มมันได้นานขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ต้องใช้เวลานะครับ น้องๆ ใครที่ชอบเลี้ยงแมวที่ชอบ จริงหรือไม่ ที่ แมวมันไม่ชอบให้เราจ้องตามันนานๆ คำตอบคือ จริง เดี๋ยวแบรี่ขออนุญาตใส่แว่นก่อน การที่เราจ้องตาแมวนานๆเนี่ย อาจจะทำให้มันเครียด และเกิดความก้าวร้าว ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเกิดว่าเราหลบตามันก่อน มันจะคิดว่ามันมีอำนาจมากกว่าเรา เพราะฉะนั้น เทคนิคง่ายๆ ถ้าจะทำให้มันรักเรา และรู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ก็คือ เวลาเรามองตามันให้เรากระพริบตา เป็นระยะระยะ และมันจะรู้สึกอุ่นใจและสนิทกับเรามากขึ้น เป็นไงบ้างสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆ ที่แบรีจะนำเสนอให้กับคนที่รักแมว แล้วก็ อี พี ต่อไป เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ต้องคอยติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ